ใครที่กำลังตามหาเคาน์เตอร์เตาที่ใช้ถ่านและฟืนได้สวยราคาสบายกระเป๋าที่นี่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีจบแน่นอนถ่านร้านนี้เป็นเตาถ่านประหยัดพลังงานถ่านมากเติมถ่านรอบเดียวอยู่ได้หลายชั่วโมงเตาฟืนสามารถใช้ได้ทั้งไม้ฟืนและก้อนถ่านถ่านเติมฟืนโดยที่ไม่ต้องยกหม้อออกทางร้านมีเตาฟืนแบบมีลิ้นด้วยนะคะเหมาะสำหรับบ้านใครที่มีไม้ฟืนเยอะชอบปิ้งย่างทางร้านก็มีเตาปิ้งย่างเหมือนกันค่ะถ่านเตาฟืนเตาปิ้งย่างขี้เถ้าจะอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะทำความสะอาดง่ายสำหรับเพื่อนๆที่กำลังกังวลเตาที่ใช้งานเป็นนานๆและเกิดการชำรุดคนหมดกังวลใจได้เลยค่ะเพราะร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณมีโรงงานผลิตเตาเป็นของตัวเองสามารถสั่งซื้ออะไหล่จากทางร้านไปเปลี่ยนเองได้ในอนาคตเกิดมีการชำรุดอะไหล่เขามีจำหน่ายหาซื้อเปลี่ยนได้เลยค่ะร้านนี้ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากเข้าไปชมสินค้าหน้าร้านหน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะภายในร้านยังมีสินค้าให้เลือกมากกว่า
ทรง มา ครบ เตา ประหยัด ส่วน เติม ทาง เหมาะ ใคร เตา ช่อง เขี่ย เรื่อง ทุก ค่ะ ทุกคน ถ้า ไป ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หกสิบ แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานให้เลือกแบบหลุมเดียวและสองหลุมที่ร้านทุกชิ้นจะเป็นงานแยกสองชิ้นแบบนี้ค่ะเคลื่อนย้ายสะดวกสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอนร้านนี้มีบริการจัดส่งทั่วไทยขนส่งจะส่งให้ถึงหน้าบ้านขนส่งคิดตามระยะทางค้ามีน้ำหนักมากคนช่วยยกลงหน่อยนะคะขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาราคาสบายกระเป๋าและสินค้ามีคุณภาพนำร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะพาสินค้าดีๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
มี และ มี งาน ยก สำ เพราะ ทาง ค่า สิน ขอ ทาง ใคร แนะนำ ไม่อยาก